คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ Channel กันแล้วพี่น้อง มื้อนี้กสินำพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่ปลูก ไว้นำตามบ้านเลยนะครับหรือว่าตามหน้าบ้านของเฮานะครับพี่น้องสมุนไพรตัวนี้นะครับเพิ่นก็มีชื่อว่าป่าช้าเหงาหรือหนานเฉาเหวยนะครับพี่น้องหนานเฉาเหวยนะครับสมุนไพรที่ผู้สูงอายุนะครับนิยมมาทานนะครับเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับทดแทนนะครับ หรือ ควบคุมไปกับการทานยาปฏิชีวนะนะครับเพื่อรักษาอาการโรคเบาหวานนะครับป่าช้าเหงานะครับ หรือนานเฉาเหวยนะครับเป็นสมุนไพรนะครับที่มีถิ่นกำเนิดทางจีนนะครับ แล้วก็เป็นพืชคู่กันกับฟ้าทะลายโจรนะครับแล้วก็พญาย่อนะครับนิยมปลูกเพื่อเป็นสมุนไพรนะครับรักษาอาการของโรคต่างๆนะครับส่วนที่นำมาทานนะครับบรรเทาอาการของโรคคือใบสดนะครับที่มีรสขม เพิ่นสิมีรสขมจัดนะครับพี่น้องครับสรรพคุณและประโยชน์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นลดน้ำตาลนะครับในเลือดได้พร้อมนะครับพี่น้อง ลดไขมันในเลือดนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ ลดความดันโลหิตพร้อมนะครับ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ปกป้องตับนะครับแต่หากเป็นโรคตับนะครับบ่ควรที่สินำมา นำมารับประทานนะครับพี่น้อง แล้วก็ปกป้องไตนะครับแล้วก็ผู้ใดที่เป็นโรคไตอยู่แล้วนะครับแนะนำว่าบ่ให้ทานนะครับพี่น้องแล้วก็กระตุ้นการ ทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้พร้อมด้วยพี่น้องนะครับ แล้วก็แก้ปวดนะครับลดการอักเสบต่างๆนะครับแล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่อยู่ในร่างกายของเฮานะครับแล้วก็ต้านเชื้อปรสิตนะครับ เพิ่มคุณภาพของสเปิร์มของท่านชายเด้อพี่น้องครับคนพื้นบ้านนะครับทานเพื่อแก้ไขมาลาเรียได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วคนในแอฟริกานะครับทานนะครับเพื่อขับพยาธินะครับได้พร้อมนะครับพี่น้องครับสำหรับการทานเป็นอาหารนะครับ ทานปลาสาเงานะครับโดยนำใบนะครับ กระทงห่อหมกนะครับ แทนใบย่อนะครับหรือย่ำดอกขจรนะครับใส่ดอกป่าช้าเหงานะครับ คนพื้นบ้านนิยมกินนะครับเพื่อเปลี่ยนฤดูนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับเพื่อเสริม ภูมิคุ้มกันนะครับ ให้บ่เจ็บป่วยนะครับพี่น้องครับนิยมมาลวกนะครับ น้ำร้อนนะครับก่อนรับประทานนะครับเพื่อลดความขมนะครับ แล้วก็ลดฤทธิ์ยานะครับวันละ สามถึงสี่ ใบเด้อพี่น้องครับครับการทานเป็นยานะครับ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลนะครับในเลือดนะครับความดันโลหิตสูงนะครับไขมันในเลือดสูงนะครับหรือกินบำรุงร่างกายนะครับพี่น้อง กินใบสดนะครับถ้ากินใบใหญ่นะครับ ส่ำฝ่ามือนะครับวันละหนึ่งใบกับพ่อนะครับพี่น้องนะครับ กินบ้างหยุดบ้างนะครับเช่นกินวันเว้นวันนะครับหรือ สองถึงสาม วันนะครับค่อยกินนะครับ ถ้ากินทุกวันนะครับแนะนำให้กินวันละ หนึ่งถึงสอง ใบหน่อยๆนะครับพี่น้องหรือว่า ยอดของเพิ่นนะครับใบยอดนะครับเทละสองใบนะครับพี่น้องนะครับ ห้ามกินเกินติดต่อกันเกินหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่ากินหลายก็บ่ดีนะครับทำให้ระบบ ของหัวใจนะครับอาจจะหยุดเต้นได้นะครับคันเรากินเกินประมาณเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็การต้มนะครับต้มกินใบนะครับซ้ำฝ่ามือนะครับสามใบนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับดื่มนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับก่อนอาหารนะครับก่อนอาหารเช้าเด้อพี่น้องครับวันละหนึ่งครั้งนะครับ ตอนตื่นนอนใหม่ๆนะครับกินบ้างหยุดบ้างเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็บ่แนะนำนะครับให้กินทุกมื้อนะครับหรือกินติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเพราะเป็นยาเย็นเด้อพี่น้องนะครับ จากการใช้ของคนไทยนะครับส่วนใหญ่นะครับ มักกินนะครับเอ่อบ่เกินนะครับวันละห้าใบเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ยังมีข้อควรระวังนะครับของป่าช้าเหงาพร้อมนะครับพี่น้องห้ามใช้กับคนที่ ไข้นะครับกินยาละลาย ลิ่มเลือดนะครับเสื้อว่าวาฟารินนะครับเพราะอาจเสริมฤทธิ์ยานะครับ แล้วก็ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์นะครับหรือว่าวางแผนที่จะตั้งครรภ์นะครับพี่น้องนะครับห้ามกินเป็นเด็ดขาดนะครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ป่วยนะครับที่มีอาการของตับนะครับของไตนะครับบกพร่องนะครับ บ่ควร มานำรับประทานเด้อพี่น้องนะครับมันสิบ่ปลอดภัยนะครับพี่น้อง แล้วก็บ่ควรทานเป็นยานะครับ ในผู้ป่วยที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับควบคุมดันโลหิตนะครับ ได้ดีอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับบ่ควรกินนะครับ อ่าแล้วก็ผู้ป่วยนะครับเลือดจางนะครับเนื่องจากบางรายงานนะครับพบฤทธิ์ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคนที่เป็นเลือดจางนะครับบ่สมควรที่จะกินนะครับพี่น้องนะครับครับนี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณนะครับหรือว่าข้อควรระวังของป่าช้าเหงาหรือหนานเฉาเหวยเด้อพี่น้องนะครับก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่านะครับนำสมุนไพรดีๆนะครับแล้วก็ประโยชน์และสรรพคุณนะครับแล้วก็ ข้อควรระวังนะครับหรือว่าการใส่นะครับการกินนะครับขอให้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับก่อนมานำรับประทานทุกครั้งนะครับหรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับอย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าแพทย์แผนโบราณนะครับหรือว่าเภสัชกรไทยก่อนนะครับก่อนนำมาใส่ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ ครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนลาไพ่ Channel ด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าภัย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ